กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวเชิงพาณิชย์ครบทุกรูปแบบการใช้งานนะครับผมวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับลูกค้าที่เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับของแถมหลายรายการไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กสี่ล้อหรือจะเอาแม็กคู่หน้าล้อหลังกระทะผ่าเราก็จัดให้ได้นะครับฟรีตู้ทึบความสูงเลือกได้นะครับเสมอหัวเก๋งหรือจะเมตรแปดสิบสองเมตรหรือสองเมตรสิบสามารถแจ้งได้ละเอียดได้เลยเราจัดให้ได้ฟรีนะครับของแถมนะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มจดขนส่งนะครับให้พร้อมเลยลูกค้าไม่ต้องไปดำเนินการเองทางร้านเราจัดการให้หมดนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกได้ทุกจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะครับพร้อมบริการส่งรถกับรถสไลด์ออนส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับคุณลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับนะทักเข้ามาโทรเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับรถสวยรถดีต้องที่ปฏิพัทธ์ออโต้ครับไม่มีผิดหวังแน่นอนครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบรถกระบะเชิงพาณิชย์ทั้งหลายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ